สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสำหรับช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมากันที่จังหวัดราชบุรีครับที่นี่นะครับเกษตรกรเขารวมกลุ่มกันครับมีชื่อกลุ่มนะครับชื่อว่ากลุ่มเกษตรกรผู้ใช้สารอินทรีย์ชีวภาพตำบลเกาะพลับพลานั่นเองครับส่วนสูตรนี้เป็นสูตรการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงจะใช้งานอย่างไรที่มาของกลุ่มนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณนิมนต์เกิดบัณฑิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มนะครับจะมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมได้รู้นั่นเองอย่างสูตรนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ก็เป็นปุ๋ยหมักที่ทำมาจากขี้ไก่ขี้เห็ด 78 กิโลกรัม หินฟอสเฟต 5 กิโลกรัม ยิปซัม 5 กิโลกรัม โดโลไมต์ 5 กิโลกรัม ลำละเอียด 5 กิโลกรัม และแกบดำ 2 กิโลกรัม น้ำหมักชีวภาพ จากผลไม้ จากสารเร่งซุปเปอร์พอ2สารเร่งซุปเปอร์พอ3 1 ซอง ปุ๋ยชีวภาพพอ12 1 ซอง นำวัตถุดิบทั้งหมดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำสารเร่ง ซุปเปอร์พอ3ปุ๋ยชีวภาพพอ12ละลายน้ำแล้ว คลุกเคล้าผสมให้เข้ากันทั้งหมด นำน้ำหมักชีวภาพจากผลไม้ จากสารเร่งซุปเปอร์พอ2ผสมน้ำแล้ว ผสมลงในกองวัตถุดิบ ที่ผลิตปุ๋ย คลุกเคล้า ส่วนผสมทั้งหมด แล้วปรับความชื้นจากนั้นนำปุ๋ยหมักไปกองไว้ คลุม ด้วยพลาสติก 7 วันนำบรรจุลงในถุงเพื่อจำหน่ายให้กับสมาชิก นำไปใช้ประโยชน์ต่อไป
อย่างอัตราการใช้งานนะฮะอย่างที่กลุ่มนี้เอาไปใช้งานกับอะไรบ้าง
ใช้ในนาข้าว สวนผลไม้แล้วก็ผักครับ
อัตราการใช้แตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างครับ
ครับอย่างนี้นาข้าว
ในนาข้าวก็200 กิโลกรัมต่อไร่ครับ
200 กิโลกรัมต่อไร่นะครับสำหรับนาข้าว
ครับ ครับ
อย่างผลไม้ล่ะครับ
ผลไม้ก็แล้วแต่อายุของต้นพืช
เช่น
2-3 ปีนี่ก็ใช้กิโลครึ่งถึง2 กิโลครับ ถ้า3 ปีขึ้นไปก็ 5-6 กิโลครับ
ครับผมแล้วอย่างผักนะฮะ
ผักก็ใช้เป็นปุ๋ยรองพื้น ครับ 250 ถึง 300 กิโล
ครับ
ต่อไร่นะ
นะครับนี่เป็นที่มาที่ไปของสูตรนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครสนใจนะครับสูตรนี้นะครับหรือว่าจะขอรับสายเร่งพอดอนะครับติดต่อได้นะครับที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านของคุณผู้ชมนั่นเองครับหรือว่าโทรไปสายด่วนได้ครับ1760ครับสำหรับวันนี้สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ